สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น EGCO กับงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็เข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ เข้าใจว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหลายๆบริษัทก็เริ่มมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ อย่างในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูของหุ้น EGCO นะครับ หรือว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งหุ้น EGCO นะครับก็เป็นบริษัทโฮลดิ้งนะครับ ธุรกิจของเขาก็คือเป็นการเข้าไปลงทุนในบริษัทย่อย หรือว่าเข้าไปถือหุ้นในบริษัทย่อยนะครับ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าทั้งรายใหญ่และก็รายเล็ก ซึ่งก็มีทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศ กำลังการผลิตไฟฟ้ารวมในปี 64 ที่ผ่านมา ก็อยู่ที่ประมาณ 5,646.19 เมกะวัตต์ ก็แบ่งเป็นในส่วนของทางต่างประเทศนะครับ ประมาณ 2,188.11 เมกะวัตต์ อีกที่เหลือประมาณ 3,458.08 เมกะวัตต์ ก็จะเป็นในส่วนของในประเทศไทยนะครับ ซึ่งลูกค้าเขาก็จะมีทั้งกฟผ. กฟผ.นะครับ แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรม อย่างไรก็ดีในข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 ทาง EGCO นะครับ ก็มีโรงไฟฟ้าทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศจำนวน 30 แห่ง ซึ่งคิดเป็นกำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้น รวมทั้งสิ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,959 เมกะวัตต์ โดยที่โรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้ว มีกำลังการผลิตตามสัดส่วนการถือหุ้นจำนวน 5,656 เมกะวัตต์ แล้วก็มีโรงไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง มีกำลังการผลิตตามสัดส่วนการถือหุ้นจำนวน 303 เมกะวัตต์ และก็ยังมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆ อีกจำนวน 9 แห่ง นี่คือธุรกิจของหุ้น EGCO นะครับ หรือว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ทีนี้เรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1 ปี 65 กันนะครับ แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 13,462 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ 4,115 ล้านบาท โดยที่คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 7 บาท 82 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ Q on Q ก็บวกขึ้นมา 340% ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็บวกขึ้นมา 603% โดยภาพรวมก็ถือว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น EGCO นะครับ ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของรายได้รวมที่เกิดขึ้นนะ เราก็จะพบว่า Q on Q นะครับ ก็บวกขึ้นมาประมาณ 3% ในขณะที่ Year on Year นะครับ รายได้รวมก็เติบโตขึ้นมาประมาณ 6% ซึ่งเหตุผลนะครับก็เกิดจากในส่วนของโรงไฟฟ้าพาจู ES และก็บริษัทผลิตไฟฟ้าขนอมมีปริมาณการขายไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นประกอบกับการรับรู้รายได้จากการเข้าซื้อหุ้นลินเดนท็อปโกและบริษัท Apex Clean Energy Holding LLC เมื่อปี 64 ที่ผ่านมา ในงบไตรมาส 1 ปี 65 นะครับตัวบริษัทก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณ 26 ล้านบาทซึ่งในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับตัวบริษัทก็ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณ 1,211 ล้านบาทอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อเอาไปเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้นไตรมาส 4 ปี 64 นะครับเราจะพบว่ากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนก็ลดลงประมาณ 95% ของไตรมาส 4 ปี 64 นะครับก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณ 557 ล้านบาท ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันมีทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศซึ่งสัดส่วนของรายได้ของเขาเข้าใจว่ามันจะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้มันก็น่าจะมีผลในเรื่องของผลประกอบการของตัวบริษัทอยู่พอสมควรนะครับซึ่งในช่วงนี้ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าด้วยก็น่าจะส่งผลดีกับหุ้น EGCO นะครับในเรื่องของรายได้ที่มาจากในต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทในงบไตรมาส 1 ปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 246,129.55 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 125,555.89 ล้านบาท โดยที่คิดเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 119,991.40 ล้านบาท เราจะเห็นว่าสินทรัพย์รวมในไตรมาส 1 ปี 65 ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1.74% นะครับเมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมา ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นประมาณ 5.77% ในขณะที่หนี้สินรวมในไตรมาส 1 ปี 65 ก็ลดลงประมาณ 1.83% นะครับ เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.04 เท่า ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ ค่อนข้างอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับไม่ถือว่าต่ำมากนะแต่ว่า ก็ไม่ถือว่าสูงนะครับในระดับประมาณนี้ ซึ่งค่า PE ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 21 เท่านะครับค่า PBV ก็ประมาณ 0.79 เท่า ก็ยัง อยู่ในระดับที่น่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าค่า PE ก็เริ่มจะสูงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลของหุ้น EGCO นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 3.8% ต่อปี นะครับก็ถือว่า ปันผลอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะโดยที่ราคาในปัจจุบันของหุ้น EGCO นะครับก็อยู่ที่ 171 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น EGCO ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันในกราฟรายวันนะครับก็คือยังเป็นขาลงอยู่ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมา แล้วก็มีแท่งสีเขียวยาวด้วยนะครับของวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ซึ่งมันเป็นราคาช่วงหลังจากที่งบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นั้นประกาศออกมานะครับในวันที่ 11 พฤษภาคมนะพอวันที่ 12 นะครับราคาก็เลยพุ่งขึ้นมาแล้วก็ปิดเป็นแท่งสีเขียวยาวนะครับจากในส่วนของผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ที่ออกมาดีมากๆนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับหลังจากนี้ไปมันจะมีแนวต้านตรงบริเวณเส้น MA 200 วันนะครับหรือว่าบริเวณประมาณ 174 บาท ก็น่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าราคาสามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงว่าแนวโน้มราคาของหุ้น EGCO นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มจากการเป็นขาลงน่าจะมีการเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าแนวต้านตรงบริเวณเส้น MA 200 วันหรือตรงบริเวณ 174 บาทน่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับในรอบนี้ จากกราฟตามภาพนี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ 3 กรณี กรณีแรกก็คือราคาอาจจะทะลุตรงเส้น MA 200 วันขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนกรณีที่ 2 อาจจะมีการสะสมวอลลุ่มแถวๆบริเวณประมาณสัก 170 บาทไปหา 172 บาท ก่อนที่ราคาอาจจะมีการทะลุตรงเส้น MA 200 วันขึ้นไป ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่2เนี่ยมันจะเป็นการขึ้นที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันมีการสะสมวอลลุ่มก่อนที่จะมีการทะลุตรงเส้น MA 200 วัน ส่วนกรณีที่ 3 ก็คืออาจจะขึ้นไปชนตรงเส้น MA 200 วัน ตรงบริเวณประมาณ 174 บาท แล้วก็อาจจะไม่ผ่าน อาจจะย่อลงมานะครับสะสมกันใหม่แถวๆบริเวณที่เขามีการเปิดแก็ปนะครับประมาณ 166 บาทต่อหุ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยนะครับเราก็ต้องมา ติดตามกันต่อไป โดยที่ถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะครับเราก็ยังพบว่าแนวโน้มราคาของหุ้น EGCO ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นขาลงทั้งกราฟรายวันแล้วก็กราฟรายสัปดาห์ โดยเฉพาะในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ยรู้สึกว่าแนวโน้มราคาไม่ค่อยสวยเลยนั่นเองนะครับ ก็ต้องไปลองพิจารณากันอีกทีนะสำหรับใครที่ติดตามหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาคุยกับผมนะครับก็สามารถที่จะแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ